โอ้ยไอโบจะมา มาแล้วไอโบ มาแล้วไอโบ บอกแล้วเงียบแล้วไอโบจะมามีแต้มแล้วครับมีแต้มแล้ว โอ้เปลี่ยนแนว สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาทำคลิปตกปลาที่บ่อพิษณุฟิชชิ่งนะครับวันนี้จะตกชิงหลิวนะครับ ไม่ใช่ชิงหลิวตกสปิวนะครับไอชิงหลิวตกไปเมื่อวันก่อนนะครับวันนี้จะตกสปิวนะครับหาปลานิลนะครับไอโบไซไอโบนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะ ได้ไหมนะครับตามลุ้นกันเลยนะครับ ฮะ ใช่ใช่ใช่ ไอไอที่ได้ไปแล้วไม่นับไงต้องนับตัวใหม่ ไม่มันไม่มีภาพลงอยู่ดีไม่มี จะตกวิธีการตกนะครับจะเป็นตกสองขอสายเบานะครับ มาแล้ว มันไม่มีขาขี้หน้าหรอก จริงๆมันต้อง มีการพูดคุยมันถึงจะสนุก ตกคนเดียวสนุกหรอก มาแล้วครับใส่ไอโบมาแล้วไอโบน้อย ลุ้นกันต่อนะครับ ยังไม่ ไป
จักไว้หนี
ซื้อไหมซื้อไหม
อุปกรณ์นั่นแหละ ค่อยๆไปหาวันหลัง
ซื้อแพงบอก พันกว่าบาท
ว่างๆค่อยเปิดหาดู ขายไปก่อนเลย ก่อน มาเป็นพ่อของมัน
ไอโบ มาหรือเปล่าครับมาลุ้นกันครับไอโบมาไหม โอ้ลูกน้องไอโบนะครับ ลูกน้องไอโบมาครับไม่ใช่ไอโบ
กำลังงามกำลังงาม
อันนี้เอาไว้ก่อนอันนี้ไว้ก่อน
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้
อืม เก็บไปเลยเพราะเดี๋ยวซื้อใหม่ได้ใช้ของตัวเองกันเนี่ย <laughs> โอ้ไปไป หลุดไปเลย
อันนี้มาใส่ต้น
เอ่ออันนี้ เงียบนานแท้ เงียบนานจังเลยไอโบจะมา โอ้ยไอโบจะมามาแล้วไอโบ มาแล้วไอโบ บอกแล้วเงียบแล้วไอโบจะมามีแต้มแล้วครับมีแต้มแล้ว
เอ๊ครับ
ครับมีแต้มแล้วครับนี่ครับไอโบบอกตะนุนะครับ
ยังมีอยู่จริงครับยังมีอยู่จริง
ไม่ได้โม้
สปอนเซอร์เป็นเบียร์ให้แล้ว นี่มันมีสปอนเซอร์แล้ว มาหน้าเนาะสปอนเซอร์เบียร์สามขวดเนาะนี่เนาะ
จับจับหาง
จะได้สปอนเซอร์ขวดสิบบาทนะ
ไซส์เท่าไหร่ครับตัวนี้
น่าจะ โลสี่ได้ไหมพูดหลุดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บกลับตะเว้ยเก็บ นี่ครับ ใส่โบมาเลยครับมาแล้วครับแต้มแรกเลยครับที่ผ่านมาเมื่อกี้ปลาน้อยไม่นับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ
ทำเสียเวลา
ถ้วยพนะท่าน
ให้มันโค้งๆ ให้มันนิ่ง ให้มันเป็นโค้งๆถ้าปลาดึงมันจะมันนิ่งจะวัดเลย
เขาเบิ้งเขาเบิ้งไปสายปะ
บอเบิ้งเบิ้งเอ็นงอถ้ายื่นออกมายืดออกมา
แสดงว่าปลาดึง
เจ้าเห็นเนี่ยงอแบบนี้เออถ้าปลาดึงปั๊บมันจะเพื่อออกมาจะวัดใส่เลยดูเลย ดูเลยทีนึงละ แต่นี่มันงอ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 บอเขาจะมันมัน เอ็นเอ็นเบ็ดจอดออกมาอีกมันงออะไร จะให้ได้เป็นตั้งสี่ห้าองศา เอ็นสี่ห้าองศามันจะได้มองเห็นว่า เบ็ดมันนิ่งเอ็นมันนิ่ง เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบ ถ้าปลาดึงปั๊บมันจะฟื้นขึ้นมาเสียเกี่ยวใส่เลย แต่ว่า
เขาเบิ้งสายเอ็นเอา
ต้องใส่เลย เยอะไปนะเพราะมันมันเป็นแค่ หัวอาหารมันละลายไว้
ไล่ไว้
ครับ ถ้ามันโดน
เรียกว่าเรียกว่าสัมผัสฝีมือเบิ้งฝีมือเอา
บอบอบอ
เดี๋ยวมันกระตุก
เอ็น เอ็นสี่พอพอปลาลากปั๊บมันจะวางสี่เนี่ยมันจะว่า
แต่มันดึงมันดึงไว้
คือมันจะ จากเก้าสิบมาสี่มันจะเป็นสี่สิบห้าองศานะปึ๊บใส่ปั๊บ
เออที่หา มันยกเลยมา
วัดเลยวัดตกไส้
เราจะมาหมุนเลย
ครับ
ในรอบ
เราวัดวัดตกไส้นะ ต่อไหม
เนี่ย
เฮ็ดยังไงเลย เฮ็ดยังไง แต่เราเฮ็ดยังไงเฮ็ดซ่าๆเอ่อมันมันจะบอกว่าปากปลา เออเฮ็ดไปมันจะ มันจะได้อารมณ์อยู่แบบนี้ สี่นะ
วัดเลย
วัดสี่นะ
ได้จักร้อย อันดับแรก มือเกี่ยวซ้ายก่อน
อืม
เปิดหน้าลอก
เปิดมารอบ
เออ
แต่ว่าประเด็นก็จะเตะเรื่องเรื่องเออ
ใกล้เนาะ
มันมีมันมีน้ำหนัก มันมีน้ำหนัก ถ้าจะเอาใกล้ๆเอาที่ก็ได้แต่นี่อยู่แถวนี้แหละ
เออเปิดก่อน
ตั้มตั้มตั้ม
จะลงลง
โอ้
บัวมาบัวมา
ตองปลาทูปลาทู
โอ้ดอก
เป็นปลาทู
ของแท้ของแท้
ของแท้ปลาทูปลาทู
มันยังมีอยู่จริงมันยังมีอยู่จริง
แต้มที่สองครับแต้มที่สองมาแล้วครับ
บ่อนี้ไม่หลอกครับ
เดี๋ยวมามาลุ้นกันต่อนะครับ สต็อปกัน เป็นเท้าเดียว มันก็ทำเดียวอยู่เนี่ย เว้ย อ่าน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 ใส่โบใส่โบมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม เรียกผมเถอะนะ อุ้ยโบอีกทีโบอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาค่อยๆหมุน ค่อยหมุน หมุนนะพี่นะรอบ ปิดปิดปิดหลายแต่ว่าผม
ตรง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 นี้ครับ
แม่น ตัวนี้คือตรงท้ายตรงท้ายตรงเปิด
เนืดว่ะ
ค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆอัดมาค่อยๆมาค่อยๆมา เบาๆเบาๆอย่าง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 มาเบาๆ เอามาจับมาจับมา
เป็นไงปัญญา ไงเล่าเป็นไงเล่า
มาแล้วครับไซโบมาแล้ว <laughs> แต้มที่สี่เฮ้ยสี่ไหมฮะ
แมนแมนซีแล้วซีแล้ว
แต้มที่สี่แล้วแต่ว่า ลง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 
ซีแล้ว ซีแล้ว ไงเป็นไงปัญญา ครั้งแรกในชีวิตครับ
ตรงนี้บ่เห็นหรอกตรงนี้ของของมันว่า เจ้าเจ้าจับไปชัวร์ เจ้าเสร็จ ชัวร์ เดี๋ยวจะลงลงตัวไป ลงกับผมนี่แหละ ไหน
นี่ครับมาแล้วครับ
ตัวแรกในชีวิตนะครับตัวนี้
ตัวแรกในชีวิตมาเด้อคนเอ้ย นี่ครับ
เดี๋ยว ตัวแรกในชีวิตเลยนะไม่ธรรมดา
เป็นไงปัญญาเป็นไง เนี่ยมันเปลี่ยนเห็นไหม
โบครับโบมารับแขกด้วยตอนนี้กำลังแข่งขันกันครับ
มันต้องแข่งกับเวลาไอ้เมียด่าดิ
<laughs>
กูบอก กูบอกให้มึงรีบมาเขารอเขารอ
แม่ ใกล้ๆพอ
ทีแรกคืออยู่
ไม่ไปกินดึงคามือ
เป็นลายเป็นลายก่อน
มันพักเหนื่อยเปล่า
เป็นลายไปเลย เป็นไม้เลยมันสีสีมุกชาแล้วเปลี่ยนได้
ผมขับเลย
เออสีมุกชา
จะกี่โมงเช้า
โอ้โหมันเร่งกันน่าดูเลยว่ะ
มันปรับไม่ใช่วันละน้อยๆ
นี่เลยทำไง
นะ
ถ้าเสร็จไม่ทันกำหนด เป็นวันเลย
ลายไปหมดแล้วไป
กำหนด
โอ้ ดี
อ้าวสองตัวแล้วครับ
หลายตัวเนี่ยปล่อยลงไป
อ้าวทำไมมันคิดดีเลยล่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ยไม่คุย
โอ้
ตัวอะไรเนี่ย
ติดการผักบุ้งอีกแล้ว
โอ้ย
เอาหมอหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย
ปลาหมออีก
โอ้ อย่าปหมอไปดิ
เมื่อกี้เมื่อกี้เดี๋ยว
อย่าปหมอเลยนะ
เดี๋ยวครับเมื่อกี้เมื่อกี้จะแอคหน่อย
อย่าปหมอ
ตกใจตกปลาหมออีกแล้วอ่ะ
ไม่
ถ้าปลานิลมันตึงไง
สมแดงท่านละ
ไม่ใช่เมื่อกี้อุตส่าห์จะแบบอุตส่าห์แบบ ไม่ให้เขาไม่
ถามว่าจะ จัมโบ้สักหน่อยไหม
เอออุตส่าห์จะชูเขาอ่ะ
เดี๋ยวเส้นเลย
โอ้ เมื่อเมื่อกี้มั่นใจคือว่าจะโชว์เขาเลยอ่ะ
ไม่สมศักดิ์ศรี
ไม่สมศักดิ์ศรี
นายแกซื้อมาแต่ไรขั้นเลย
โอ้ อะ
แกซื้อมาแต่ไร
ดูดิ
ฮะ
สั่งในสลาสดา
ร้อยกว่าบาท
เจ้าบาท ร้อยสามสิบบาท เออผมซื้อตัวสองร้อยขายไหม เอาเถอะ ผมขายไปซื้อไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อยห้าสิบกับขาย สองร้อยแพงโพด
เอาเปิดประมูลแล้วเนี่ยเปิดประมูลแล้วใครจะให้มากกว่าร้อยห้าสิบ
สองห้าสองแล้ว ร้อยหกสิบเนาะร้อยหกสิบ
เออ
ผมต้องตาแหดีเลยเอา เดี๋ยวผมไปขายไปซื้อไหมใช่หรอ
ใจเย็น
แต่แค่สั่งเลยด้วย
สั่งให้ผมหน่อย แล้วตังค์
นั่นไง Thoon Channel ไงสั่งให้
มันอ่อนอ่อนจริงผม
สั่งเสร็จแล้วก็มาส่งนี่ถือมาให้
เออโทนสั่งมันตั้งแต่จะ
ไอ้โบก่อน
อยากอยากดูเบียดมันเวลาเสียผูมันเป็นแบบไหน
อ้าวร้องให้โบกเคาะแล้วก็โยนลงไป
ไหวอยู่
นี่มันแข็งพวกเหรอผม เยอะแบบเย็นๆนี่ ฝันไปเถอะวัดรวยมาเลย
เมื่อวานเขามาส่ง
ซื้อมาขายอยู่
สั่งไว้ ส่งก็รวย
ขายว่าขาย
สามร้อยห้าสิบ
ผมสื่อ ผมสื่อ ผมขายมาซื้อ
แต่ว่า เจ้าอ่าสวยอยู่
ชนะจน
แล้วราคาถูกก็ซื้อมาได้ อันนั้นมันราคาอะไรสามร้อยเก้าสิบห้าสี่ร้อยบาทอะ ค่าส่งอะไรกันพวกดีเลยห้าร้อยห้าสิบบาท เวท เวทเวทห้าเฮด กำลังดีเลย
ไหม หาเฮ็ดเหรอ วีเอฟหาเฮ็ด
มังกรดำ ไอ้ยี่ห้อมันน่ะ
มันมีคนคนแดง
มังกรแดงมังกรแดงแพง
แย่งเหรอ ผมเหนียวที่แดง เกียร์เนี่ยหากัน เพราะว่าเราไม่ได้ตกบ่อยไง
มึงไม่กี่ข้อหาเลย
แต่ตก
ทำไมมองมางี้อ่ะ
แม่ครบชุดเลย อย่าเสือปลาครบชุดได้มั้ย
อ่าอัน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 นั้น
เหมาวางคันเต็ม
อันนั้นเท่าไหร่นะ ดูน
พันร้อยหกสิบ อ่าที่ เห็นวางอ่ะ ร้อยแปดสิบ
เอามันบ่ได้มาทั้งชุดเลยเหรอร้อย
เทปห้าสิบห้า
ร้อยสามสิบอ่ะ ยังครับ เออ เออของแท้
ไอ้โบ้ไอ้โบ้มาแล้วไอ้โบ้
เออโบไหมเอาโบไหมโบไหม
ของจริง
โบ้โบ้มันจะ
โบไหม
ไอ้โบ้
มีโบ้โบ้นู่นมาแล้ว
โบโบไหมโบ
โยนมาสักไกลเลยแกโยนอยู่ตรงนี้
คุณโกงไงโกง
วงอะไรเหยื่อเดียวกัน
โอ้
เอาเสียเนี่ยเสียอีกเนี่ย
โห
ใจเย็นใจเย็น
ยังไงยังไง
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ย
อะไรตก อะไรตก
แก้วแก้ว
เคยหาเห็นนี่มันจะลบลงไปแล้วบัดนี้
โอ้โอ้จะใส่กระชังไอ้สลิงไม่ได้เว้ย
เอาลงยูทูบอีก
เอาใส่ใส่ใส่มันควันใส่มันควันผมยกกระชังมา
ครับวันนี้ก็ได้ปลานิลตัวที่ห้านะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวทีมงานจะเอาปลามาโชว์ผลงานนะครับ มาส่งงานนะครับว่าเขาได้กี่ตัวได้
ยกมาเลยเมื่อเห็นตกคน
เอ่อยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับรอสักครู่
เดี๋ยวลองล็อกกันดู
ทีมงานมาสรุปรายงานผลนะครับ ของสายเบาของผมนะครับ เดี๋ยวหัวหน้ามนุษย์จะพ้นถือให้นะห้าห้าตัวนะครับ สายเบา
สองคนครับสองคน
อันนี้สองคนจะเป็นอะไรนะ
นี่ครับทุ่นทุ่นทุ่น
ชิงหลิว
ทุนชิงเหลียวกับทั้งสองคนใช่ไหม
ครับผม
กี่ตัวครับเป็นกี่ตัว
น่าจะ
ไอโบกี่ตัวครับ
แปดตัว
ไอโบแปดตัว อ่า
แต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้น
โอเคนะครับ
เยี่ยม
อ่า
อ่า
ครับก็สรุปของวันนี้นะครับ ก็ผมตกปลา สายเบาหาปลาไซโบนะครับจัมโบ้บ่อพิซฟิชชิ่งนะครับ ผมได้ทั้งหมดห้าตัวนะครับ ก็สำหรับทีมงาน ได้แปดตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ผมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
หัวหน้ามนูนมนูนนะครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ ก็ได้ปลานิลตัวแรกในชีวิตนะครับเพิ่งมาลองตกนะครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้ตื่นเต้นมากครับ <laughs> เกิดมาไม่เคยตกปลาสักที ตัวแรกในชีวิตเลย
โอ
ดีใจมากดีใจมาก
ดีใจมากโอเคครับน่าจะติดใจน่าจะต้องไปซื้อเบ็ดมาตกแล้วนะครับอันนี้อืมน่าจะซื้อมาตกนะครับก็สำหรับของ
ครับผมครับ
คลิปที่ผมจะทำขึ้นนะครับเพื่อนๆที่ดูคลิปผมแล้วถ้าชอบถ้าถูกใจฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ